หลังนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยมาอยู่แล้ว
โอ้โหมีสวนแล้วอันนี้คือต้นทางเข้าแล้วโครงการ
อ่าโครงการนี้
ไหนชมหน่อยด้วยว่าเขาทำอะไรกันบ้างนี่
นี่ไงนี่เขาล้อมรั้ว ติดแสงโซลาร์เซลล์มีห้องน้ำอาจแกมทำไอ้ขุดตะหม้อทำจะทำเทเทเสาแล้วเทตะหม้อแล้ว
อ้าว เขาหาว่าเขตอู่ทองเขตภูเขานี่มันจะแล้งไหม
หลานไอ้หลานดูดินดูดินขึ้นโอ้โหดำดีนะ
ไหน
พอๆกันเลยเนาะ
โอ้โหดินร่วนใช่ไหมลุง
ดินดินร่วน
อ่าพอดูจากการที่เขาปลูกปลูกกันก็นั่นแหละดินดินร่วน
อ่ะ บางแปลงปลูกผักสวนครัว
อ่า
บางแปลงปลูกข้าวโพด
ไม้เศรษฐกิจข้างหลังเดี๋ยวพาไปชม
มีเหรอ
มี
โอ้โหถึงว่าแปลงใครอะแปลงคุณพี่เขาสิน่ะ
ไปเลยปะ อันนี้คือด้านหลังแปลงนะ
ด้านหลัง
ด้านหลังแปลงที่บอกว่าคุณพี่เขา
ของ
มีคนมาปลูกไม้เศรษฐกิจอะไรเงี้ยเห็นไหม
เออ
เดี๋ยวไม่เชื่อว่าดินมันดีนะเพราะ
ดูดิต้นไม้
เพราะว่าด้านหลังเนี่ยเขาก็ปลูกกันพรึบหมดเลยแล้วดูวิวเขาด้วยโอ้โหสุด
เออ
สุดอลังการเลยว่างั้น
ถ้าไม่ถูกใจแปลงของที่อื่นมาดูนี่ อยู่ดีมีสุขของการนี้เขาเลย
แล้วดูดินเวลามันอุ้มน้ำเลย
เนี่ยเนี่ยดูเขาทำเนี่ย ใช้น้ำหมักอ่าเขาเรียกอะไรหมัก
เอ่อน้ำปลาเชง
จุลินทรีย์อ่ะไม่ปะเชงก็ไม่อยู่แล้ว
<laughs> เนี่ยกล้องมาแล้ว
เฮ้ย
อะไร
เดี๋ยวสิธงมันเหลือวะเนี่ย
ไหนไหนทองเรือ
เนี่ยเขียว
โอ้โห
ฟ้าส้มไอ้เขียวเขียวส้มเนี่ย
อ้าวขึ้นไปปักเองเลยว่างั้น
เหลือเหลือเดี๋ยวเอาไปทำนี่เดี๋ยว
โอ้โห
ช้างข้าช้างข้าอยู่ไหนเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่นะมันมันไรเดอร์ ที่จะถามนั่นมันไรเดอร์นั่นมันจ่าพนม
มาติดธงมามาติดธงติดป้ายก็ไม่บอกกูด้วย
เออนั่นแหละ
เนี่ยดูแล้วดูเสื้อเนี่ย
ยังไง
นะโฆษณาซะหน่อยดิ
โอ้โห
อ่ะ
ติดต่อได้ว่างั้นภาพยนตร์
ติดต่อได้เอ
อ่า
อ่า
หนังกลางแปลงผักว่างั้น
หนังกลางแปลงคนรักหนังกลางแปลง
อ๋อ โอเค
แต่นี่เลย ยามเสร็จ จากหนัง นี่เลย
โครงการนี้เลย
โครงการนี้เลย
เอาว่าไป
อ่ะดูหนังจบกันแล้ว มันเกี่ยวกันป่ะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าเราโยงได้นะ
<laughs> อ่ะ กลางค่ำคืนไปเที่ยววัดเที่ยววาดูหนังของ เอ็ม บี เอ็ม ภาพยนตร์เขานี่โฆษณาให้เขาอ่าแล้วก็มาจับจองเป็นเจ้าของของโครงการ
อ่า อ่าฮะ
อยู่ดีมีสุข
เอ็กซ์ พี พี Land หนึ่งอ้าวโครงการนี้อยู่ที่ไหน
อ่า อ้าวนี่ไงนี่ไงตำบลพลับพลาไชยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
เออโอ้โหนี่เห็นเห็นอ้าวเห็นเห็นว่าหน่อยว่าหน่อย
นี่ อ้าว
ว่าไปว่าไป
อันนี้ ไม่ขาย
อ่าทำไมล่ะ
ก็จองไปแล้ว
อ่าแล้วเอาไหนอีก
อันนี้
ไม่ขาย
ขายที่
อ่าโอเค
<laughs> อันนี้ขาย
อ่า
อันนี้โดนจองไปแล้วห้าไร่เนี่ยโอ้โห
อ่าโอเค
อันนี้เข้าไปแล้ว เหลือเหลือเหลืออ้าวง่ายๆห้าเหลือห้าแปลง
มีเก้าเหลือห้า
เอาละ
จับจองไปสี่ว่างั้น
ใช่
อ้าว ไฟฟ้าประปาคือมีให้พร้อม
พร้อมและโฉนดครุฑแดงด้วยเห็นไหม
อ่า
เออ
มันจะมีบางแปลงที่มันติดถนนสองด้านใช่ไหมเอาว่าเรื่องราคาเลยแล้วกัน
นี่เลย
F
หนึ่งล้าน หนึ่งแสน
อ่าหนึ่งล้านหนึ่งแสน
หนึ่งล้านหนึ่งแสน
อ่ะฮะ
หนึ่งล้านหนึ่งแสน
อ่า F G H นะเพราะว่ามันถนนสองด้านเลยใช่ไหม
อ่านี่หนึ่งด้าน
บนล่าง
นี่หนึ่งด้าน
อ่าบนล่างนี่ก็ต้องกลับหน่อยวิ่งวิ่งเท่าไหร่
อ่า มันไม่เกี่ยว
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เออ
อ่า <laughs> อีกฝั่งหนึ่ง
<laughs> ติดถนนด้านเดียว
อ่า
ด้านนี้
B กับ C ติดถนนด้านเดียวก็เลยไร่ละล้านถ้วน
อ่ะ ยกแปลงล้านถ้วน
อ่ะฮะ
เออไม่ใช่ล้านล้านล้านถ้วน
เออพูดผิดพูดผิด
<laughs> อะไรล้าน
ยกแปลงล้านถ้วน
อะไรล้านกูซื้อในกรุงเทพดีกว่าไหม
เออว่าอยู่ โอเคมันเฉลี่ยไร่ละสามแสนสามใต้ติดถนนด้านเดียวนะ
เออ
ติดถนนสองด้านไร่ละสามแสนสอง เดินบ้างดีกว่าไหม
ประมาณนั้น
ไปไหนละเอาอันนี้ไปขโมยชุดพระมาจากที่ไหนเนี่ย
นี่ไงวัดนี่ไง
โอ้โห
เลยไปประมาณสัก ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่แล้วก็วัดเขาดีสลักก็มี
นายก็ว่าอยู่เห็นหลวงพี่เขาตามอยู่เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมา
<laughs> ตอนกำลังจะบิณฑบาตตอนเช้าเนี่ยมาแต่เช้าเหมือนกัน
เออ
คือเรื่องง่ายๆจะไปขอข้าวพระกิน
อ่ะฮะ เห็นมันห้ามใจไม่ได้เนาะ
<laughs> อ่าไม่ได้เลยขนมเยอะ
สีมันสวยว่างั้นสีมันชูด
เออ
มันเข้าเราก็เข้าเราก็มาแนวนี้ด้วย
<laughs> อ่า
โอ้โหนี่นี่สีชูดไปตามทางนี่อะไรเนี่ย
นี่เลยลงจากถนนลาดยางประมาณสักสองร้อยกว่าเมตร
โอ้ไกลจัง
สองร้อยกว่าเมตรนี่เหรอไกล
นั่นเหรอตรงนั้นเหรออ๋อเห็นรถแล้วเห็นรถแล้ว
เขาเรียก บ้านบ้านแถวบ้านเราก็เรียกว่า อย่างนี้ก็อย่างปากปากซอยอ่ะ
อ่าปากซอยสองร้อยห้าสิบเมตรน่ะตรงรถน่ะเห็นไหม
อ่า นั่นแหละนั่นแหละ
สองร้อยห้าสิบเมตรเอง
ลาดยางเลยนะแล้ว
ลาดยางใหญ่เลย
ลงเข้ามามันเป็นหินคุกผสมกับ หินหินลูกรังหน่อย
อ่าฮะก็คือละแวกนั้นคือมีบ้านเรือนร้านค้าโอ้ไปตลาดนัดยอนเย็นๆอ่ะมันมีฝั่งนู้นอ่ะมันมีตลาดนัด
ๆอ่ะ ตลาดนั้นเอาง่ายๆเลยซูมไปตรงนี้เนี่ยหลังคาส้มๆเห็นไหม
อ่าฮะ
นี่เลยมุมนี้คือง่ายๆจากเนี่ยไปตลาดนั้นเนี่ยประมาณสัก ไม่ถึงกิโลฟังงั้นเถอะ
อ่าประมาณกิโลไม่ถึงดีอ่ะ
เออ
เนาะก็คือละแวกเนี้ยของกินหาง่าย
แล้วมันเป็นถนนเส้นหลักเลยนะ
อ่าฮะ
เส้นอู่ทอง อำเภอเลาขวัญน่ะ
อ่าฮะ
เออ
เส้นนั้นเลยอ๋อแล้วมีบ้านคนแล้วก็ไม่บอก
อันนี้บ้านคุณพี่เขาโอ้โหใจดีมากเลยอะ
อ๋อ นี่เหรอที่เขาบอกว่ามาจองแล้วเนี่ยจองแล้วใช่ไหม
จองแล้วแล้วปลูกบ้านแล้ว
อ้าวข้างในแปลงเนี่ยมีเพื่อนบ้านใช่ไหม
เขาทำนะ เออแล้วอันนู้นอันนู้นกำลังเตรียมขุดอะไรนะ
อ่าลงเสา
ลงเสาอะ
อ่าขุดลงเสา
เออ
อ๋อเขาจะมาปลูกบ้านแล้ว
ใช่
โอ้โหตอนนี้ก็แดดค่อนข้างร้อนเลยเนาะ
เออ
โอ้แต่เนี่ยเห็นไหมด้วยแดดที่ร้อนๆนี่ก็ติดโซลาร์เซลล์เพียบเลย
อ่ะนี่ไงแล้วกลางคืนเนี่ยไฟไฟรั้วเขามีนะโซลาร์เซลล์ทั้งนั้นเลยนะ
ใช้ประโยชน์เขาเรียกว่าใช้ประโยชน์
คืออย่าให้แสงแดดมันทิ้งไปเปล่าไง
อ่า
เออ
มันลงผิวอย่างเดียวมันก็แสบพอแล้วแล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยผ่านหน้าแปลงทุกแปลงว่างั้น
ไฟ ไฟเออ ทุกแปลงเลยเนี่ย
อ่าไฟฟ้าประปาผ่านหน้าแปลงทุกแปลงถนนก็เป็นสาธารณะผ่านหน้าแปลงทุกแปลง
ผ่านด้านความกว้างน่าจะอยู่ที่ประมาณหกเมตร
กี่เมตร อ่าถนนเนี่ยหกเมตรนะเป็นสาธารณะ
แต่อีกด้าน อีกด้านหนึ่งกันไว้ประมาณแปดเมตร
โอ้โห
ด้านนู้นด้านนู้น
ด้านนู้นก็ด้านเข้ามาเนี่ย
คือเออคือง่ายๆแล้วแปลงอะไรนะ F G H ต้องจดไว้เดี๋ยวลืม
จำได้ยังไงเนี่ย
ภาษาอังกฤษกูไม่เก่ง
เออนี่นี่ยังจำไม่ได้เลยนะ เออว่าไปอันนี้คือต้นทางเข้าแล้วโครงการ
อ่าโครงการนี้
ไหนชมหน่อยด้วยว่าเขาทำอะไรกันบ้างนี่
นี่ไงนี่เขาล้อมรั้ว ติดแสงโซลาร์เซลล์มีห้องน้ำอาจเตรียมทำไอ้ขุดตะหม้อทำจะทำเทเทเสาแล้วเทตะหม้อแล้ว
อ้าว อ่าทำห้องน้ำไว้ข้างหลังแล้ว
เตรียม อ่า
อันนี้กำลังจะปลูกบ้าน
ใช่
ก็หลังนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยมาอยู่แล้ว
โอ้โหมีสวนแล้ว
เขาจะมาวันเสาร์ที่ก็จะมาทีนึงมาพักผ่อนรับอากาศ
อ่า โอเครู้เรื่อง
เออ
นี่รั้วให้ดูเป็นแบบได้เลยจะเอาแบบไหน
จะเอาลวดหนามอันนั้นถี่ยิบ
อ่าจะเอาลวดน้ำก็ง่ายๆเนาะ
โอ้โหง่ายๆ
อ่าเอาแบบนี้เขาไว้ทำอะไรเนี่ยขอความรู้หน่อย
อ่ะตะแกรงนี้ที่ใส่ตะแกรงนี้คือหนึ่งเลยเผื่อเขาจะมีสุนัขสุนัข
ไฟช็อตแปะอ่าเรียบร้อยไปไง
เรียบร้อยไปแล้วไม่ใช่อย่างนั้น
มุก <laughs>
คือ กันสุนัขไง
อ่า
อ้าว
สำหรับเลี้ยงสัตว์
เออ
เออเขาก็รอดไม่ได้
ใช่
เนาะเลี้ยงสัตว์เนาะ
แต่ถ้าทุกแปลงถ้าทำแบบเนี้ยเขาบอกว่ามีขโมยขโมยจะเข้าไหมมันเข้าได้ทุกที่อ่ะ
ถ้ามันจะเข้าว่า
ในห้างรถหรูมันยังเข้าอ่ะ
อ๋อปล้นมันยังปล้นทอง
เออ เออ
<laughs> แล้วเนาะเออเราแค่ติดระบบแล้วกัน
เออ
ติดให้ดีอ่ะกล้องวงจรปิดอ่ะติดรอบบ้านไป
ให้รู้ว่าให้เป็นมันเป็นขอบเขตเราอย่างเดียว
อ่าเสาฟงเสาไฟเราก็ติดกล้องติดอะไรไปเดี๋ยวนี้เซ็นเซอร์มันแจ้งเตือนโทรศัพท์หมดแล้ว
อ่า ใช่
เนาะนี่มีหน้าแปลงนี่ พี ไอ เอ นี่เก็บค่า ไฟ
P P E A เหรอ
เออ พี อี เอ ย่อมาจากอะไร อ้าวงง
อ่ะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไงเขาเรียกอะไรนะ
งง
นั่นแหละ
<laughs> ประมาณนั้น
เออ
นะโชว์ให้ดูว่ามี
ใช่
อ่าเดี๋ยวเดินไล่ตามไปเลยจะได้รู้เดี๋ยวเขาหาว่าเขตอู่ทองเขตภูเขานี่มันจะแรงไหม
แปลงนี้ทำปลูกบ้านทำสวนฮะแปลงที่กำลังจะปลูกบ้านก็มีอ่าแปลงด้านใน ทำสวนอย่างเดียวยังไม่ปลูกบ้าน
โอ้โหแล้วปลูกต้นไม้ไว้พืบเลยอะ
เออ
เขียวปัดเลย
คือง่ายๆเลยดินเนี้ยดินดำน้ำดี
อ้าวดินดำน้ำดี
เออ ใช่
จัดไป
ที่ลูกอึ้งบอกดินดำน้ำดีกะหรี่ดังกะหรี่ดังอยู่ที่สระบุรี
สระบุรี
เออกะหรี่อะไรนะ
เออ อย่าเพิ่งขำพุ่ง <laughs>
<laughs> กะหรี่ปั๊บกะหรี่ปั๊บ
เออ โอ้ยนี่ลงสวนไว้พร้อมเนาะ
บางคนชมบางคนชมคลิป สองคนเราเนี่ยขำกันแบบ กลิ้งไปกลิ้งมานะ
เออกิ้งทำไมอ่ะ
อ้าวมันฮาไง
อ่ามันฮา
เออสาระมีไหมล่ะ
ว่างั้น ฮะ
สาระมีไหม
สาระไม่ค่อย
ไม่ค่อย
อ่า
<laughs> คือไม่ง่ายเลยไม่มีเลย
ไม่มีอะไรเลย
อ๋อนี่ไงง่ายๆเลยจากธงส้ม
ไหน
ธงส้มนี้
อ่ะฮะ
ถึงธงเขียวเปล่าใช่เปล่า
อันนี้คือมองตามธงส้มเลยใช่ไหม
อ๋อคือ
อ่าธงเขียวธงเขียวนี่คือกลางแปลง
อ่ะแล้วก็เป็นส้มเสาไฟนู้น
อ่าส้มนี่คือขอบแปลง
เฮ้ย
โอ้
คือง่ายๆเลยหน้าแปลงคือมันเสาไฟมันไม่ได้อยู่หน้าหน้าที่ใช่ไหม
คือกั้นไว้คือคือเขาคิดมาแล้ว
มุมต่อมุมมุมต่อมุม
อ่ามุมต่อมุมเลยเขาเขาเขาคิดไว้แล้วไง
อ๋ อ
โอ้แล้วความกว้างติดถนนไม่ได้น่าเกลียดนะห้าสิบสี่สิบห้าสิบเมตรได้เลยแต่ละแปลง
ได้ ได้ได้ได้
อ่าเนี่ยคือกว้างๆสวยๆ
เออ
ซื้อไว้ให้ลูกหลานเนี่ยพร้อมแบ่งต่อได้นะสำหรับใครที่มีลูกสองคนสามคนเนาะ
เอาง่ายๆเนี่ยเราเดินไปเนี้ยเดินนุ่งหน้าไปเนี้ย ด้านซ้ายมือเราเนี่ยเหลือสองแปลง
อ่าฮะ
ด้านขวามือเราเหลือสามแปลง
เออนี่ฝั่งนี้สองแปลงติดถนนด้านเดียว
เออ อ้าวง่ายๆยกแปลงคือหนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน
ด้านขวามือ
นะ ฝั่งขวา
หนึ่งล้านหนึ่งแสน
นะฮะเพราะว่าถนนวิ่งด้านหลังอีก
มันสองล้าน อ่าถนนเส้นนู้น
อ่าข้างหลังธงใช่ไหม
ใช่
เออ
แต่ด้านนู้นมันจะไม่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 เป็นสี่เหลี่ยมเป๊ะๆนะมันจะโค้งๆนี้ตามถนน
อ่าฮะ
อ่าบอกไว้ก่อนบางคนบอก เฮ้ย ไอ้สองตัวนี่มันมามันไม่บอกว่าถนนมันโค้งมันเว้าอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นให้ดู
เห็นไหม เออ
เดี๋ยวขึ้นให้ดู
เห็นไหมนี่เสาไฟเสาเขต คือมันไม่ได้อยู่กลางที่แบบ แบบทูบก็ดอกเดียวนะใช่ไหมบางคนก็หุ้ยอยู่กลางที่เลยจะทำประตูเข้าตรงกลางก็ไม่ได้
ใช่ ลำบากอีกบางโอ้โหลำใช่
อันนี้ ตรงมุมเลยตรงมุมเลย
บางแปลงนี่ลำบากก็มันย้ายได้แหละแต่ว่ามันมันลำบาก
เออ
อ่าอันนี้คือเขาเขาคิดไว้ให้แล้ว
แล้ว ไอ้หลานไอ้หลานดูดินดูดิน
เอาไปไปไป
โอ้โหเป็นไงเป็นไง
บางคนไม่เชื่อ
เออ
บางคนไม่เชื่อว่าเป็นดินจริงไหนลองกินให้ดูหน่อย
<laughs> คนอะไรมากินดินไม่ใช่ไอ้ดินโป่งดินอะไรที่กินได้เฮ้ยโอ้โหดำดีนะ
ไหน
พอๆกันเลยเนาะ สีดิน
นี่ ดินดำเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยนี่กู
<laughs> เอาเลยไม่ใช่อ่ะ
เออ
โอเค
โอ้โห
ดินร่วนใช่ไหมลุง
ดินดินร่วน
อ่าพอดูจากการที่เขาปลูกปลูกกันก็นั่นแหละดินดินร่วน
อ่ะ บางแปลงปลูกเขาเรียกอะไรปลูกผักสวนครัว
อ่า
บางแปลงปลูกข้าวโพด ฝัก อ่อนๆนะ อ่าบางแปลงก็ปลูกเป็นข้าวโพดเทียนข้าวโพดอะไรข้าวโพดกินเมล็ด
อ่าฮะ ไม้เศรษฐกิจข้างหลังเดี๋ยวพาไปชม
มีเหรอ
มี
โอ้โหถึงว่าแปลงใครอะแปลงคุณพี่เขาสิเนี่ย
ไปเลยปะ ไปไปไปดูไปดูไปดูไม้เศรษฐกิจกัน
เออ
โอ้โหมาถึงข้างหลังว่ะลุง
ว่ามันร้อนนะเนี่ย
เออ
เอาออกเลยเนาะ
อ่าฮะ โอ้โหเป็นซูเปอร์แมนอยู่ตั้งนาน
เออ เรื่องเรื่องมันเดินมาเนี่ย
ใช่อันนี้คืออ่ะแล้ววางทอดอันนี้คือด้านหลังแปลงนะ
ด้านหลัง
ด้านหลังแปลงที่บอกว่าคุณพี่เขามีคนมาปลูกไม้เศรษฐกิจอะไรเงี้ยเห็นไหม
ของ เออ
เดี๋ยวไม่เชื่อว่าดินมันดีนะเพราะ
ดูดิต้นไม้
เพราะว่าด้านหลังเนี่ยเขาก็ปลูกกันพรึบหมดเลยแล้วดูวิวเขาด้วยโอ้โหสุด
เออ
สุดอลังการเลยว่างั้น
เอ้ยแล้วอันนั้นป่าอะไรนะ
อันนั้นมันป่าละเมาะ
ละเมาะอะไรเรา
<laughs>
มันป่าเอ้ย มันเหมือนต้นอ้อยนะ
มันมีอ้อยนะระหว่างทางหรือว่าทางทางเข้ามาเนี่ยมันก็มีอ้อย
เฮ้ยบางที่มันเผานะ
โอ้โหแต่แปลงนี้บอกได้เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูมันไม่มีซังมันไม่มีซังดำเลยตอนนี้เขาปลูกใหม่แล้ว นะมันไม่มีซังดำเลยเขาเอาไปอัดฟางขาย
มันมีฟางเฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนเมืองนอกเลยเมื่อกี้ขี่ผ่านมาเป็นก้อนๆใหญ่ๆนะ
อ่า
มีรูปให้ดูป่ะ
มี
อ้าวเดี๋ยวดูกัน
หยอกหยอก
ฮะอย่าหยอกสิ
<laughs> เขาอัดขายนะแล้วเหลือเศษก็ทิ้งไว้เออแต่ว่าถ้าพูดถึงถ้ามันถ้ามันเผาเนี่ยมันก็มันดูไม่ดีใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมลุง
เนาะ อ๋อ อืม
บ้านมันพึบพับหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยเผาไม่ได้
แล้วเผาอย่างเงี้ยคือโอ้โหบอกเลยว่า
เผาทางเหนือลมพัดมาใส่บ้านเขาเศษไฟเศษอะไร
แล้วแล้วเออแล้วเศษไฟอีกมันไม่ได้นะเพราะว่า
โดนจับอีก
ใช่เพราะว่าเขตเนี้ยเขาคุยเขาเขาคุยตกลงอะไรกันแล้วนะเพราะอ้อยเนี่ย
อ่า
ถ้าขึ้นภาพให้ดูมันจะไม่มีซังดำๆเขตที่เข้าเลย
อ่า
นะเพราะว่าเขาเอาไปอัดเอาเศษใบใบแห้งๆเอาไปอัดขาย
เห็นน้ำดำเงี้ยเรามีมุมสูงให้ดูถ้าเห็นน้ำดำงี้
อ่า
ดิน
เฮ้ย
สีดิน
ใช่ถูกต้องแล้วก็อ้อยเนี่ยก็ถ่ายให้เห็นโคนเลยว่ามันไม่มี
เออ อ่า
มันไม่มีขี้เถ้าเลยนะเพราะฉะนั้นสบายใจได้ไม่งั้นโอ้โหแถวนี้ต้องเป็นร้อยบ้านอ่ะ
อยู่ อยู่กันไม่ได้
เป็นร้อยบ้านอ่ะรับผิดชอบไหวไหม
อ่า
<laughs> ไม่ได้นะก็เพราะบอกเลยว่าเขตนี้ไม่ไม่เผา
เอา เอาง่ายๆแปลงเนี้ยโครงการอยู่ดีมีสุขเนี่ย
อ่ะฮะ
เอาให้เป็นทางเลือกของท่านผู้ชมดีกว่าเนาะ
ใช่
เออบางคนบอกเฮ้ย แปลงเลยไปหน่อยก็มีไร่ละสี่ห้าแสนก็สวยดีเอาไปดูก่อนเนาะ
อ่าฮะ
เออถ้าไม่ถูกใจแปลงของที่อื่นมาดูนี่ อยู่ดีมีสุขโครงการนี้เขาเลย
โอ้โหแล้วดูดินบนเวลามันอุ้มน้ำเลย
เนี่ยเนี่ยดูเขาทำเนี่ย ใช้น้ำหมักอ่าเขาเรียกอะไรหมัก
เอ่อน้ำปลาเชง
จุลินทรีย์อ่ะไม่ปลาเชงก็ไม่อยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> น้ำหมักชีวภาพคือนี่เขาใส่เปลือกไข่คือในมันมีแคลเซียม
อ่า
อ่าช่วยให้ต้นไม้แข็งแรง
อ่า
เนี่ยเนี่ยอ่ะมันจะมี
โคบิเซียมอลูมิเนียม
น้ำหมัก สังเคราะห์สังเคราะห์มันปลาเชงเนี่ยมึงอะไรกับปลาเชงนักหนาเนี่ย
ปลาเชง <laughs> เนาะเนี่ยดินดินมันชุ่มน้ำเลยนะพอเวลาโดนน้ำเออดินมันโดนน้ำก็ดำปีเลย
ใช่
เห็นไหมเขาปลูกพริกปลูกมะเขือ
มะเขือ
โอ้โหดูดิมะเขือเขียวปัดเลย
โอ้โห
นี่นี่
ตะไคร้
นี่กล้ากล้าขี้เหล็ก
อันนี้ ขี้เหล็กต้นขี้เหล็ก
โอ้ตะไคร้กระท่อม
ต้น ไม่ใช่กระท่อม
นี่นี่
ต้นตะกู
เอาเลย
เออ
นึกว่ากระท่อมมา
มีต้นตะกูมีต้นยางนา ต้นยางนาเนี่ย
โอ้ คล้ายๆเหมือนกระท่อมเลยอ๋อ
เออ ต้นตะกูต้นยางนาต้นพยุงต้นประดู
อืมปลูก
คือไม้เศรษฐกิจอะ
ปลูกพริกแซมเนี่ยโอ้โหมะเขือตะไคร้โอ้โหแจ๋วเลย
แจ๋วเลย คือง่ายกว่าไม้จะโตเนี่ยเราก็เก็บมะเขือกินเก็บพริกกินแล้วโหสบาย
โอ้เขาเขาจัดสรรเป็นนะ ไอ้แปลงเนี้ยคือมันห้าไร่เขาก็เลยต้องขุดบาดาลแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าเรามาปลูกบ้านเนี่ยแปลงสามไร่ที่เราขายใช่ไหมมันไม่มีห้าไร่ใช่ไหม
ตอนเนี้ย อ่ะไม่มีแล้ว
มีแค่สามไร่อย่างเดียวนะ
ห้าไร่ไปหมดแล้ว
คือเราก็มันถามว่ามันจำเป็นต้องขุดบาดาลไหมถ้าเราปลูกแค่หลอมๆแหลมๆนะปลูกแบบเอ่อผลไม้
สิบต้นยี่สิบต้นเนี่ย
อ่าประมาณนั้นเราก็มีแปลงผักเล็กๆเนี่ยเราเอาเอาสายยางน้ำเรานี่แหละลดก็ได้ไม่จำเป็นต้องขุดบ่อบาดาล
ไม่ต้องอ่ะ เออ ใช่
เนาะแต่ว่าถามว่าขุดได้ไหมขุดได้นะแปลงนั้นนะเห็นไหมเขาตั้งโซลาร์เซลล์ไว้แล้วก็ขุดบาดาลใช่แล้วก็ทำเป็นสายน้ำหยดใช่ไหมลุง
อ๋ อนี่ไง อ่า
อ่าเนี่ยเราให้ดูความดินดีเนี่ยเห็นไหม
พูดถึงเรื่องสายน้ำหยดเนี่ยคือลงทุนครั้งเดียวจะใช้ได้หลายปี
ยาวๆเลยว่างั้น
เออ
อ่า โหแล้วดูดิความเขียวเนาะ
แล้วดูเนี่ย
ก็หมดสงสัยว่าดินอ่ะมันจะปลูกอะไรไม่ขึ้นใช่ไหมก็
เบอร์บางคนกลัวไงเฮ้ยอยู่ใกล้ภูเขามันเป็นหินเป็นอะไรเปล่า
อ่า ใช่แต่อันนี้คือบอกเลยว่าปลูกไม่ขึ้น
อะไรผมไม่ขึ้น
<laughs> โอ้โหกะจะให้ช็อตซะหน่อย
<laughs> กูช็อตเต็มๆเลยนะ
โอ้มีประดูใหญ่ล่มเลยเออเนี่ยด้วยความที่มันโล่งใช่ไหมเมื่อกี้เราเดินมามันไม่มีต้นไม้ใหญ่มันร้อน ถ้าเกิดว่าในบ้านเนี่ยมันมีสักเออเนี่ยเนี่ยให้ดูลุงลุงยืนอยู่ตรงนี้ปุ๊บโอ้โหมันมีต้นไม้ใหญ่แบบนี้
นะเย็นนะ
โอ้โหมันเย็นเลยนะ
ตรงนี้เย็นเลยล่ะ
ตอนนี้คือบรรยากาศประมาณสักบ่ายสองแล้วนะแดดแก่ๆเนาะ
อ่ะ
โอ้โหถ้ามีต้นไม้ใหญ่แบบนี้คือมันร่มมากแล้วคือคือลมอ่ะมันมีอยู่แล้วไงใช่ไหมลมอ่ะมันมีอยู่ตลอดอยู่แล้ว
อ่ะ ใช่
เนาะก็ขาดต้นไม้ใหญ่แล้วกัน
เนี่ยวันปีใหม่วันเกิดเนี่ยเมียบอกจะซื้อนาฬิกาให้บอกไม่เอา
ทำไมล่ะ
เมียบอกจะได้มีเวลาให้กันไง
ว้าย
<laughs> ไม่มีนาฬิกาเลยก็เราก็จะได้มีเวลาให้กัน
เอ ย
ไอ้นี่มันร้ายนะเคีย
อืมไอ้นี่มันร้ายนี่มันร้ายเนาะ อ่ะ ยังไงต่อ
จะพูดยังไงดี ส่วนที่เหลือคือตามธงสีส้มๆนี่เลย
อ่ะฮะ
อ่า แปลงที่เรายืนเนี่ยอย่าไปถามอย่าไปพูดถึง
อ่ะฮะ
เรียบร้อยไปหมดแล้ว
เรียบร้อยไปแล้วนะเพราะว่าเขาอ๋อตรงนี้เขาจะปลูกบ้านใช่ไหม
อ่า ใช่
วางสายน้ำหยดไปเรียบร้อย
เขาเตรียมจะลงแบบเศรษฐกิจอีกโอ้โหเขาทำได้ดีมาก
เออ เอาใส่โซลาร์เซลล์ของตัวเองเลยเอา
อ่ะ
เสาต้นบ้านตัวเองนะอันนี้อันนี้น่าน่าจะต้นบ้านตัวเอง
บ้านตัวเอง
ใช่
สุดท้ายแล้ว
บ้านตัวเองนั่นแหละ
อ่า
<laughs>
<laughs> ง่ายๆเลย ที่เราเข้ามาแล้วเขาอะไรนะคำว่าวัดที่เหรอวัดอะไรนะ
อ่ะฮะ
น่าจะขยายถนน
เอ่อ อ่ะฮะ
เออปรับปรุงถนนน่ะมีล้อล้อกิ้งกิ้งอ่ะ
ประมาณนั้น ใช่ไอของการไฟฟ้า
วัดระยะว่า การไฟฟ้าด้วยการไอ้นั่นด้วยมันมา
อ่า
น่าจะ อาจจะเป็นลาดยางหรือคอนกรีตอะไรเร็วๆนี้แต่ไม่บอกว่าวันไหน
อ่าฮะ อ่าฮะ
เดี๋ยวคาดเคลื่อนเดี๋ยวโดนด่าอีก
เออเดี๋ยวโดนด่าอีก
เออ
เอาสรุปเลยแล้วกันว่าถ้าใครชอบวิวเขานะวิวโล่งๆ
อ่ะ
ถ้าตอนเช้าๆแล้วโอ้โหบรรยากาศเนี่ยลืมเลย
เปิดดูเลยเปิดดูช่องนี้เลย
เออ เออฮะ
อ่ะ
โอ้โหเห็นตะวันตกเดี๋ยวเดี๋ยวตะวันตกทางนู้นใช่ไหม
นี่เลยรับเขาตอนเย็นๆใช่
ตะวันตกทางนั้น อ่าออกทางนี้
ใช่
เอ่อเหนือเหนือเหนือ
เหนือจะอยู่เยื้องๆทางนี้ต้องหันหน้าไปนี่ดิเนี่ย อ่ะ
นี่เหนืออยู่ทางนี้นี่เอ้ย ตะวันออกอยู่ทางนี้เหนืออยู่ทางเหนืออยู่ทางนี้
ตะวันออกทางนี้ เหนืออยู่นี้
อ่าโอเค
เหนือไปทางอำเภอเลาขวัญ
เนาะ ใช่ละแวกรอบก็คือวิวเนี้ยหมดเลยเนี่ย
อ่า
อ่ะให้ดูแล้วกันใครสนใจก็ติดต่อมาทางไหน
เบอร์โทรนี่เลย
อยู่ไหน อยู่ไหน
คุณจดมาอีก
อ่าโอเค
ไม่จำเบอร์ไม่ได้เพราะคุณพี่แก ให้เบอร์โทรมา
ชี้หน่อยดิชี้หน่อยชี้มันอยู่ตรงไหนดิ
นี่ไง โต๊ะ
โอ้โห
ศูนย์แปดศูนย์นี่นะขึ้นเลยเนี่ย
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดอ่าโอเครู้เรื่องเนาะ
อ่า เออ
อ่าแต่ใครอยากได้นะเอาไว้ปลูกบ้านละกัน
ใช่
ห่างจากตัวอำเภออู่ทองสิบ สิบเอ็ด สิบสองกิโลประมาณนั้นนะ
สิบเอ็ดสิบสองกิโล อ่า เซ็นทรัลเวสเกตในร้อยสิบเอ็ดกิโล
เอ่อ อ่า
เพราะจำแม่น
อ่าฮะเม่นสุดแล้วแหละ
แม่นสุดเพราะจำได้จับได้แค่นั้น
<laughs>
<laughs> ก็ฝากไว้ด้วยเนาะ
อ่ะครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนกับ
หนึ่งล้านถ้วน
หนึ่งล้านถ้วน
เลือกเอาชอบสไตล์ไหน
หนึ่งล้านถ้วนเหลือสองแปลง
อ่ะฮะ
หนึ่งล้านหนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งแสนเหลือสามแปลง
อ่ะฮะ
ท่านอยากได้บรรยากาศแบบไหนติดถนนสองด้านหรือติดถนนด้านเดียวเข้ามาดูก่อน
แต่ความสวยคืออืม
ใกล้เคียงกันเพราะมันอยู่แค่ตรงข้ามกับถนนเอง
อ่า ใช่
อ่ะ
เนาะเป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอน
ใช่
อ่ะโอเค
ย้ำอีกที อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
เออ
การสัญจรสะดวกสบายน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ไฟฟ้าประปามี แหล่งสาธารณูปโภคครบครันใกล้กับตลาด อู่ทองโอ้โห
โอ้โหจะเข้ามาใกล้
มันจะใกล้ขนาดนั้นเหรอ
เออ
แย่ไม่ได้รู้จมูกกันเลย
นั่นแหละ อ่ะโอเคฝากกดไลค์ด้วย
ครับผมอย่าลืม จ้ะ
อ่ะนั่นแหละกดไลค์กดแชร์เหมือนจะพูดอะไร
<laughs> สำหรับนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไปแล้วโหวิวสวยๆเลย
เฮ้ยหาร่มนั่งก่อน
ไปดิ
เย็นดี
ไปแล้วนะไม่เป็นไรแล้วนะ
ไปได้เหรอ
เออไปแล้ว
เฮ้ย